ได้เข้าไปพบกับคุณทักษิณได้พูดคุยไหมครับ
ผม ผมเข้าไปแต่ว่าไม่ได้เจอท่านเพราะท่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านก็เข้าไปที่ห้องรับรอง ที่ข้างในเลยนะครับเพราะว่า เพื่อความคล่องตัวนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ได้ให้คนนอกเข้าไป
ครับ
นะครับมีทนาย ทนายกับท่านนายกทักษิณเข้าไป
ได้เห็นคุณทักษิณบ้างไหมครับ
มันก็เห็นอยู่ข้างในนะครับไม่ได้มีการโบกไม้โบกมือแต่ท่านเข้าไปอยู่ข้างใน
อืม
นะครับ
อ่าลักษณะท่าทางของคุณทักษิณเป็นไงบ้างวันนี้
ท่านท่านไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เราจะเห็นภารกิจของท่าน ท่านก็ทำภารกิจของท่าน เป็นเรื่องที่ พี่น้องญาติมิตร เจ็บไข้ได้ป่วยงานศพงานบวชงานแต่งงานอะไรท่านก็ทำภารกิจท่านก็ไม่ได้เครียดอะไรเรื่องพวกนี้ แต่ว่า ท่านน่าจะได้รับความยุติธรรม เหมือนคนอื่นที่ได้รับการประกันตัวไป
อืม
นะครับ
ในเบื้องต้นพอจะทราบไหมว่ากระบวนการจะไปในขั้นตอนไหนแบบไหนยังไงบ้าง
ตอนนี้ตอนนี้ยื่นประกันตัวแล้วยื่นประกันตัวแล้วแล้วก็รอการไต่สวน ประกันของศาลนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับเหมือนทั่วๆไปท่านก็ไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์อะไรเลย
การประกันใช้วงเงินสักเท่าไหร่นะครับ
ประมาณห้าแสนนะ
ประมาณห้าแสน
ครับ
ไม่ทางมวลชนไม่ได้มีความกังวลใจใดๆบ้างไหมครับ
ไม่ไม่มีหรอกเราก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าเราถือว่าท่านนายกไม่ได้ทำอะไรที่ ผิดพลาด ไม่ได้พาดพิงถึงเรื่องหนึ่งสอง นะฮะเพราะเรื่องนี้ท่านสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษ บางทีคนก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างไปตีความแล้วเรื่องเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นยุคมาตราสี่สิบสี่มีอำนาจอยู่นะช่วงนั้นน่ะเพราะฉะนั้นมาตราสี่สิบสี่ใหญ่สุดของประเทศไทยนะในวันนั้นนะ สั่งใครก็ได้ทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะ
มั่นใจว่าจะมีทางรอดทางออกอย่างแน่นอน
ผมว่ามันไม่ได้ทำผิดอ่ะมันไม่ได้ทำผิดอ่ะข้อเท็จจริงมันมีอยู่ศาลท่านคงจะเห็น ว่าความจริงมันเป็นอย่างไร
นี่วรชัยณตอนนี้ดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยจะมีกระแสถาโถมกันเข้ามาเยอะรวมไปถึงนายก เศรษฐาด้วยนะครับที่จะมีคำวินิจฉัยในวันนี้ครับ
ผมว่าวันนี้เนี่ย สาเหตุหลักๆคนที่ออกมาโจมตี มาก มากมากก็คือคนเดิมๆเห็นใช่ไหมฮะอย่างหมอวรงค์อย่างเนี้ยออกมาพูดผมก็ออกมาโต้อยู่หรือว่าคนที่เคยขึ้นเวทีเดียวกับหมอวรงค์ที่ออกมาขึ้นเวทีข้างทำเนียบ ก็ชุดหน้าเดิมทั้งนั้นแล้วก็พวกนี้ก็เราเห็นอยู่ว่า ประมาณเท่าไหร่วันหนึ่งประมาณกี่คน เราก็เห็นเห็นอยู่
อยากจะอยากจะฝากไปถึงคนนอกสภาแบบไหนอย่างไรบ้างกับการเมืองที่มันต้องขับเคลื่อนไปเนี่ยครับ
ผมว่า ผมว่า ขอให้ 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 ขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ย คำนึงถึง ข้อเท็จจริงว่าสถานการณ์จริงเป็นยังไงนะครับ คือบางอย่างอ่ะพูด เท็จ พูดไม่จริงหลายเรื่อง อย่างเช่นว่าเรื่องเงินสองพันล้านเนี่ย บอกว่าไปเอาถุงขนมมาจากฮ่องกงอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็ส่งมานะ
คือนักนักธุรกิจ
ออกมาปทุมลาดหลุมแก้วอยู่ตรงไหนผมรู้หมดแหละ
คนไหน ที่จะเอาเงินมาสองพันล้านให้เพื่อเปิดคาสิโน
เจดีย์หอยอ่ะ เดี๋ยว
โดยที่พรบคาสิโนก็ยังไม่เกิดใช่ไหมยังไม่มี ยังไม่เกิดเลย
ก่อนผมไปช่วยน้ำท่วม
คาสิโนต้องออกเป็นพระราชบัญญัติใช่ไหมครับ
กำนัน
แล้วก็คุณอิงไปต่างประเทศอ่ะ ไปช่วงที่อัยการยังไม่สั่งฟ้องเลย
ประสานกับกำนันศักดิ์กำนันศักดิ์เสียชีวิตแล้ว
ใช่ไหมครับ
ตายแล้ว
แล้วประเด็นนี้จะเป็นไปได้ยังไง
เคยเปิดร้านกาแฟอยู่คาเฟ่อยู่ผมยังไปกินนั่งกินเลย
นั่นแหละแกเป็น
เป็นเรื่องที่ที่
หัวหน้าออฟโรดไง
ผู้ข่าวออกมาจริงๆ
อ่า
แกนั่นแหละใส่
เลย แล้วพูดถึงว่า
เรื่อง
ศาลอัยการเนี่ย
ช่วยน้ำท่วมตรงนั้นอ่ะก็
ร้านแกอยู่ติดกับถนนเลย
จะรับเงินเพื่อที่จะทำให้
เออ
ผมไปกินหลายเที่ยวกับ
คดี น้อย
แก
หรือ
กำนันศักดิ์
เสียแล้ว
เพื่อปัดเป่าให้คดีหมดมันเป็นไป
เสียแล้ว วันวันตาย
แกเป็นกลุ่มออฟโรด
ไม่ได้
มองว่าเป็นการดิสเครดิต
ผมที่ผมโบกตรงที่
มันอย่างนี้พูดศาลเสียหาย
อันนั้นก็โบกที่รถแกนั่นแหละที่ผมอยู่ตรง
ดิสเครดิตศาลด้วยใช่ไหมครับ
ที่
งานศพแกผมก็ไปกำนัน
ศาลถ้าศาล
ผมไม่
ศักดิ์
ศาลไทยทำอย่างนั้นเนี่ย
ได้ไปผมอยู่เชียงใหม่
มันไม่ได้หรอกกระบวนการ
แกเป็นหัวหน้ากลุ่มออฟโรด
ยุติธรรมเนี่ย มันไม่เคยมีใช่ไหมศาลก็ไม่ทำ
ก็กลุ่มนั้นช่วยได้เยอะนะช่วงน้ำน้ำท่วม
อัยการคงไม่รับเงิน เงินอย่างนี้หรอก แล้วก็เป็นไปไม่ได้พูดเกินขอบเขต แล้วเงินสองพันล้านเนี่ย มันน้อยเท่าไหร่อ่ะทุกปิกอัพสองคันยังไม่หมดเลย
พี่วรชัยมองถึงภาพรวมนิดนะครับว่าถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยประสบอุบัติเหตุทางการเมืองจริงๆพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะมีตัวสำรองโดยเฉพาะในส่วนของตัวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทยไปได้ไหมครับ
เอาอย่างนี้ผมว่าแคนดิเดตนายกเนี่ย ตอนนี้มีใครบ้างอ่ะใช่ใช่ไหมครับก็มีพลเอกประวิตรคุณอิง ท่านเกษมนะครับคุณอนุทิน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าพูดถึงตามหลักแล้วถ้าอุบัติเหตุจริงๆแล้วเนี่ย สิทธิ์ที่จะ ที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคุณอิงใช่ไหมครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาคุณอิงเขาไม่ได้คิด ว่าจะมาเป็นนายกตอนนี้ท่านไม่ได้คิดหรอก แต่ว่าคนอาจจะพูดไปโจมตีใส่ร้ายอะไรก็พูดกันไปแต่ความเป็นจริงยังไม่ถึงอย่างนั้นแต่ผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่สะดุดหรอก เรื่องของคุณพิชิตชื่นบานเนี่ย คุณพิชิตเนี่ย เลยมาสิบกว่าปีแล้วเป็นสสมาแล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณพิชิตเนี่ยคิดดูสิครับว่าเขาไม่ใช่เป็นคนถือเงิน แล้วเรื่องของคุณพิชิตเนี่ยเป็นเรื่องคำสั่งศาลไม่ใช่คำพิพากษาของศาล นะฮะ พิชิตชื่นบานเนี่ยเป็นคนที่ เป็นทนายแค่นั้นเอง แล้วก็ข้อหาละเมิดศาลไม่ใช่คดีอาญา
คือมั่นใจว่าวันนี้คุณเศรษฐาน่าจะไม่มีปัญหา
ผมมั่นใจว่าคุณเศรษฐาไม่น่ามีปัญหานะครับ